ด้วยความเคารพ เมื่อเห็นว่าในโครงสร้างมีผู้นำฝ่ายค้านก็คือหมอชลน่านจากพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
และทราบว่ามติที่2ที่อุ้มท่านวรวิทย์ให้อยู่ยาวเลยเนี่ย
5-0
มัน 5-0 ดังนั้นต้องไปกันที่
คุณหมอชลน่าน ศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านนะคะแล้วก็เป็นกรรมการในคณะกรรมการสรรหาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอชลน่าน
ครับผมสวัสดีครับคุณอมรรัตน์
ด้านไหนครับ
พี่ดนัยคุณหมาแก่ครับ หมอชลน่าน
จำพี่หมาแก่ไม่ได้
จะเรียกอะไรก็เอาเลยสุดแต่ใจไม่มีปัญหานี่คุณหมอเอากันตรงๆนะเข้าสู่ประเด็นเลยดีกว่า คุณหมอเป็น1 ใน 5ของคณะกรรมการสรรหาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่วินิจฉัยอุ้มท่านวรวิทย์ให้อยู่ในตำแหน่งประธานศาลรัฐธรรมนูญได้ยาวเลยใช่ไหมครับเอากันตรงๆ
5-0
5-0 นี่ใช่ไหมครับ
ถ้าถามว่าเป็น1 ใน 5ไหมเป็นครับเพราะว่าผมอยู่ในตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นกรรมการสรรหาในองค์กรอิสระนะครับทุกตำแหน่งครับทุก
ครับ
อ๋อโดย
ครับ
ตำแหน่ง
ตำแหน่งเป็นโดย
ครับ
อันนี้เรื่องแรกก่อนนะ
ตำแหน่ง
ครับ
ครับพี่ดนัยครับคุณหมอรัตน์ครับเรื่องที่สองเนี่ย
โอเคโอเค เรื่องที่สองทำไมจึงวินิจฉัยดังนั้นทำไมจึงวินิจฉัยดังนั้น
คำว่าอุ้มเนี่ย ผมขออนุญาตสักนิดหนึ่งนะฮะขอปกป้องกรรมการสรรหาหน่อยนะครับคำว่าอุ้มเนี่ยไม่อยากจะให้ใช้
เชิญเชิญเชิญ ใช่ห้าห้า
อ๋อเหรอคะ
ห้า
ประเด็นที่สามเนี่ยองค์คณะที่เรามี5คนนี้ขออนุญาตชี้แจงนิดเดียว
ครับ
เมื่อสักครู่คุณอมรรัตน์พูดถูกครับองค์คณะจริงมันควรจะมี9คน
ใช่ค่ะ
ครับ
ในกรรมการสรรหาแต่ว่าองค์กรอิสระอื่นไม่สามารถแต่งตั้งตัวแทนเข้ามาได้มีเพียงองค์กรเดียวคือคณะกรรมการตรวจการนะครับคุณเป็นกรรมการจากผู้ตรวจการแผ่นดินเท่านั้นคือตั้งมาได้องค์กรเดียว
ที่มีตัวแทน
ครับ
ตั้งมาได้องค์กรเดียวอีก4องค์กรเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของผู้ที่เข้ามาเป็นกรรมการสรรหา
โอเค
เขาไม่สามารถสรรหามาได้
โอเค โอเค
เพราะฉะนั้นเรามีแค่5คนครับ
โอเคห้าคน
ค่ะ
ทวนอีกครั้งนะครับอีก4ที่มีปัญหาเรื่องของคุณสมบัติตัวแทนที่จะส่งเข้ามาทำหน้าที่นั้นประกอบด้วยปปช.คตง.และกสบ.ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับซึ่งก็เป็น เสมือนสิทธิ์ที่จะไม่ส่งก็ได้นะครับไม่มีบทบัญญัติใดที่จะบังคับว่าต้องส่
โอเคโอเค โอเค โอเค
งมีองค์คณะเนี่ยเกินกึ่งหนึ่งก็ถือว่าเป็นองค์คณะนะครับ
โอเค โอเค โอเคโอเค ทีนี้ไปกันที่ประเด็นไฮไลท์หลายคนแปลกใจผู้นำฝ่ายค้านคุณหมอชลน่าน ก็ร่วมลงมติอุ้มประธานศาลรัฐธรรมนูญให้อยู่ต่อในตำแหน่งอีกยาวเลยไอ้ตรงนี้คิดอะไรอย่างไรมองอะไรอย่างไรครับ
ก่อนที่จะพูดประเด็นนี้เนี่ยผมขออีกเรื่องเดียวครับคุณดนัยครับ
เชิญฮะเชิญฮะ
คุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะ
เชิญฮะ
คือการประชุมของกรรมการสรรหา ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญยังไม่สิ้นสุดนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องสงวนสิทธิ์ให้กับกรรมการสรรหาท่านอื่นด้วยเพราะว่าเราจะมีการรับรองนะครับรายงานการประชุมให้เป็นที่ยุตินะในวันที่ 29 นี้ก่อนที่
โอเค
ค่ะ
จะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญไป
โอเคโอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นประเด็นที่ผมพูดเนี่ยก็เป็นประเด็นเบื้องต้นนะครับ
เค โอเคได้ได้ได้
ส่
รับทราบค่ะ
ได้ได้ได้
วนในผลสรุปทั้งหมด
รอรับรอง
ได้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 
รอรับรองใช่ไหมคะ
จะเป็นไปตามรายงานนั้นหรือไม่อย่างไรก็ขึ้นกับมติกรรมการนะครับ
โอเค โอเค
รอรับรองรายงานประชุม
ดังนั้นย้อนกลับไปเมื่อวันศุกร์ที่ 22 คุณหมอเป็น1 ใน 5ที่อุ้มท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญอธิบายสักนิดสิครับ
เห็นชอบอย่างไร
ก็ด้วยความขอบคุณครับยิ่งพี่หมาแก่ดนัยใช้คำว่าอุ้มแล้วนี่ผมต้องยิ่งอธิบายเลย
โอเคเชิญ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 
ต้องอธิบายเชิญค่ะ
มันมีสองประเด็นครับเหมือนที่พี่ดนัยกับคุณอมรรัตน์พูดไปเมื่อสักครู่ว่าเรามี
เชิญ
สองมตินะครับ มติแรกเนี่ยกรรมการสรรหาก็พิจารณาว่าเรามีหน้าที่และอำนาจที่จะพิจารณาเรื่องนี้ได้หรือไม่
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ก็เสียงข้างมากก็เห็นว่าคำร้องเขาเนี่ยให้ร้องวินิจฉัยเรื่องของการขาดคุณสมบัติ
ครับ
ขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 202 วงเล็บ 1 นะครับ
ครับครับครับ
ที่เขาใช้คำว่าเป็นหรือเคยเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรือตำแหน่งอื่นใดในองค์กรอิสระใด
ครับ
อืม
นะครับเขาก็เอาข้อนี้มาร้องนะครับ
โอเค
เพราะฉะนั้นกรรมการเสียงข้างมากเนี่ยสามท่านก็เห็นว่าเมื่อเขาร้องในทำนองนี้คำร้องก็เป็นเหตุว่ามันอยู่ในหน้าที่และอำนาจนะครับ
โอเค ครับ
ส่วนที่สองท่านเนี่ยก็เห็นว่ามันไม่เข้า แม้จะร้องอย่างนี้แต่ว่าดู
โอเค
หลักฐานที่ส่งมาตามสมควรแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกชัด
ครับ ครับ
นะครับว่าเป็นไปตามนั้นก็เลยวินิจฉัยว่าไม่อยู่ในหน้าที่และอำนาจแต่เมื่อมติเสียงข้างมากออกมาอย่างนี้เนี่ยให้รับวินิจฉัยก็ต้องวินิจฉัยครับ
ครับ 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 ครับโอเค
ประเด็นที่สอง
ประเด็นที่สอง
ค่ะ
เป็นการวินิจฉัยเรื่องเนื้อหาสาระละ
ครับครับครับ
เนื้อหา
ว่าเขาจะขาด มีลักษณะต้องห้ามจริงหรือไม่เพราะว่า
ครับ
กรรมการสรรหาเนี่ยสามารถวินิจฉัยได้สองเรื่องครับ
ครับ
กรณีมีการพ้นตำแหน่งไปแล้วนะครับถ้าจะให้กรรมการสรรหาวินิจฉัยไปที่ยุติก็คือหนึ่งเรื่องของขาดคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ตามวงเล็บหนึ่งแล้วก็ตามวงเล็บสามคือมีการลาออกถ้ามีคนยื่นมาตีความตรงนี้เนี่ยก็วินิจฉัยได้
ครับ ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย สามเสียงก็เห็นว่ามันเข้าหน้าที่และอำนาจนะ
ครับ
เราก็เลยจำเป็นต้องมาวินิจฉัยว่า
ครับ
คำร้องเขาเนี่ยร้องว่าประธานศาลรัฐธรรมนูญคนนี้เนี่ยครับท่านนี้เนี่ย ขาด มีลักษณะต้องห้าม
ครับ
ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญว่าไม่สามารถดำรงตำแหน่งได้เนื่องจากเป็น
ครับ อืม
หรือเคยเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมาก่อน เขาอ้างอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
โดยมติ ก็มาลงมติกันทั้งหมดนะครับทั้งห้าท่านเนี่ยมีมติเป็นเอกฉันท์ครับ
ครับ ครับครับครับ
ว่าประธานศาลรัฐธรรมนูญท่านนี้เนี่ยไม่มีลักษณะต้องห้ามก็คือ ที่บอกว่าเป็นหรือเคยเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมาก่อนเนี่ยไม่เป็นลักษณะต้องห้ามในการดำรงตำแหน่งของประธานศาลรัฐธรรมนูญท่านนี้เราวินิจฉัยแค่นี้ก็จบเลยครับไม่มีเขียนเป็นอื่นนะครับส่วนจะอยู่ในตำแหน่งไม่อยู่ตำแหน่งนั้นเป็นบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องอยู่แล้วนะครับ
หมายถึงไม่ต้อง
เราเพียงแต่ชี้ว่าไม่มีลักษณะต้องห้ามครับ
ไม่มีลักษณะต้องห้าม
ไปดูไส้ในรายละเอียดเหรอคะวาระอายุในรัฐธรรมนูญแต่ละฉบับมันกำหนดไว้แตกต่างกันและจะยึด
ดูสิครับ ในการวินิจฉัยของกรรมการสรรหาเราดู ใช้ข้อกฎหมายล้วนๆเนี่ยนะครับในการพิจารณาโดยรับฟังความเห็น
ค่ะ
จากหนึ่งนะครับประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณา ร่างพระราชประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญต้องเอ่ยชื่อท่านครับท่าน
ค่ะ
โอเค
อาจารย์สมคิดท่านก็ให้ความเห็นมาอันนี้นี่เราขอความเห็นไป
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับความเห็นจากทั้งฝ่ายร้องและก็ฝ่ายผู้ถูกร้องมา
ครับ
อืม
ประกอบกัน
โอเค
และตัว
ครับ
ตุลาการตัว
ครับ
กรรมการสรรหาก็พิจารณาข้อกฎหมายทั้งบทบัญญัติรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องนะครับ
โอเคครับ ครับ ครับ โอเค
แล้วก็กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องอย่างครบถ้วนรอบด้านครับ
ครับ ครับ ครับครับคุณหมอครับเพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะเพื่อให้ชาวบ้านคนในกลุ่มใหญ่เขาตามทันนะครับเอากันสั้นๆเอากันสั้นๆท่านวรวิทย์มีลักษณะต้องห้ามหรือไม่
ครับ
ในการวินิจฉัยข้อกฎหมายนั้นยึดรัฐธรรมนูญปี 50 หรือรัฐธรรมนูญปี 60 ครับเอาสั้นๆเอาประเด็นนี้เลยยึด 50 หรือยึด 60
ใช้สองรัฐธรรมนูญประกอบกันครับ
อ่า
ใช้แบบไฮบริด
ใช้สองรัฐธรรมนูญประกอบกัน
ใช้แบบไฮบริด
นะครับ
ไฮบริด
เพราะว่าบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ปี 60 บทเฉพาะกาลมาตรา 273 เขียนเป็นอย่างนั้นครับ เขียนให้ใช้สองรัฐธรรมนูญประกอบกัน
ครับ เหรอฮะ
ครับเขาเขียนว่า
อ๋อบทเฉพาะกาลรัฐธรรมนูญอืม
ในถ้าพี่ดนัยกับคุณอมรรัตน์ สนใจอ่านข้อกฎหมายก็ไปอ่านมาตรา 273 นะครับเขาเขียนไว้ชัดว่าคนที่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมาก่อน รัฐธรรมนูญฉบับนี้ใช้บังคับก็คือหมายรัฐธรรมนูญ 60 เนี่ย
ห้า
ค่ะ
ให้ดำรงตำแหน่งต่อไปจนครบวาระตามรัฐธรรมนูญ
โอเค
50 เพราะเขาอ้างถึงรัฐธรรมนูญ 50 หมายว่าเป็นมาจาก
โอเค โอเค โอเค
50 เนี่ย
โอเค
ให้ดำรงตำแหน่งต่อไปจนครบวาระนะครับ
อืม
โอเคโอเคครับครับครับ
จนกว่านะครับจนกว่า
ครับครับ
จะมี กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญขึ้นมาบังคับใช้การ
โอเค
ดำรงตำแหน่งไปเพียงใดนั้นก็ให้เป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญฉบับนั้น
โอเค ครับครับ
ซึ่งมาตรา 79 ของมาตราของ
ครับ
อืม
กฎหมายฉบับนี้ก็เขียนรองรับนะครับ
ครับ
เขียนรองรับเหมือนกับบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา 273 นะครับ
ค่ะ
กรณี
ครับ
ว่า
ถ้าดำรงตำแหน่งมาก่อน
ครับ
นะครับ
ครับ
มาก่อนก็ให้ดำรงตำแหน่งจนครบวาระตามปี 50 หรือนะครับ
โอเค
หรือ ครบ ให้เป็นไปตามมาตรา 18 ของกฎหมายฉบับนี้ซึ่ง
โอเค โอเค
รัฐธรรมนูญ 60 นี่มันเขียนแตกต่างจาก 50 ก็คือเรื่องของอายุ
ครับครับ ครับ
75 ปีครับ
ครับ ครับครับสรุปอีก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของอายุ
ทีนะฮะ
70 ปีเนี่ยมัน เลยได้รับการคุ้มครองจากตัวบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ มาตรา 273 นั่นก็กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนี้ไงครับ
โอเค โอเค โอเคสรุปอีกทีนะครับที่ท่านวรวิทย์ท่านสามารถอยู่ต่อได้ก็เพราะเราใช้รัฐธรรมนูญทั้งสองฉบับ
อืม
ผสมกันถูกไหมฮะ
ใช่ครับและกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญครับ
อะไร อะไรได้เอาอะไรเสียไม่เอาใช่ไหมฮะ
กฎหมายประกอบบอกว่าจะดำรงตำแหน่งต่อไปเพียงใดนะครับก็
ค่ะ
ห้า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 
ให้เป็นไปตามที่เขากำหนดก็คือเช่นการดำรงตำแหน่งจากปี 50 เนี่ยเขาจะพ้น
โอเค
เมื่อครบวาระคือ 9 ปีใช่ไหม
โอเค
ใช่
ครับ
โอเค
ค่ะเขียนไว้9ปีก็
โอเค
อันนี้ยาวสุดเลย 9
คือให้อยู่ถึง9 ปีเลยยาวถึง
โอเค
ปีเขาก็ได้ประโยชน์
9 ปี
โอเคเอา
จากตรงนี้
ส่วนอายุ
เอาเอาเอา
ทีนี้ 60 มาเขียนสำทับอีกว่า
อืม
ใกล้อายุถึง75ปี
ก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้
พอคุส
เออ
ก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้อีกแต
เอา
อ๋อ
่เขาใช้คำว่าจะตอบดำรงตำแหน่งต่อไปเพียงใดเนี่ย
เพียงใด
ก็ให้ไปตามดูตามนี้ก็คือว่าอันไหนถึงก่อนก็หมดไปตามนั้นครับ
โอเค โอเค
อ๋อ
สรุปกันอีกที ถ้าวินิจฉัยข้อกฎหมายกันดังนี้นะครับเขาว่ากันว่าประเด็นการตีความ8 ปีลุงตู่สงสัยลุงตู่จะผ่านฉลุย
พี่ดนัยคิดอย่างนั้นเหรอครับ
หลายคนก็คิดเช่นนั้นค่ะ
หลายคนคิดอย่างนั้นหลายคนคิดอย่างนั้นนะหลายคนคิด
หลายคนเขาคิดอย่างนั้น
หลายคนก็คิดอย่างนั้นค่ะ
อย่างนั้นนะ หลายคนคิด
แต่
อืม
อย่างนั้นนะ
ตัวผมเองนะครับและก็กรรมการสรรหาท่านอื่นผมไม่ทราบว่าท่านคิดไม่คิดเรื่องนี้เพราะไม่เกี่ยวกันนะครับ
ฮ่า ฮ่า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 
อืม
มันเทียบเคียงได้แต่ไม่เกี่ยวกันไม่มีผลผูกพันต่อกัน
ฮ่า
แต่สิ่งที่จะเป็น ตัวอย่างหรือเป็นบรรทัดฐานให้กับการวินิจฉัยใดๆก็แล้วแต่เนี่ยต้องยึดข้อกฎหมายเป็นหลักครับ
ฮ่า ฮ่า ครับ
อืม
ครับ
ต้องยึดข้อกฎหมายเป็นหลักเลย
ครับ
ผมเองกลับมองว่าอย่างนี้ครับ
ครับ
การที่กรรมการสรรหาพิจารณาออกมาแบบนี้นะครับ
ครับ
ขณะที่ผมลงมติผมไม่ได้คิดนะครับ
ครับ
เราใช้ข้อกฎหมายล้วน
ครับ
ค่ะ
ๆมันจะทำให้การวินิจฉัยเรื่องการครบ8ปีของลุงตู่ของพี่ดนัยนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ลุงตู่ของพี่หมาแก่ที่พี่หมาแก่ชอบพูดว่าลุงตู่ของกระผม
โอ้
ค่ะ ใช่ค่ะยังไงคะ
ครับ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 เอาของผมก็ของผมไม่เป็นไรไม่
ลุงตู่ของกระผมเนี่ย
เออ
เป็นไรเอาเลย
ถูกวินิจฉัยตามข้อกฎหมายเลยครับรัฐธรรมนูญมาตรา158ประกอบกับรัฐธรรมนูญมาตรา264เนี่ยชัดเจนเป้งเลยพี่ดนัย
ครับ ครับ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 
เออ
เห็นไหมครับ คุณวรวิทย์เนี่ยเขาได้รับการสืบเนื่องมาใช่ไหมครับจากรัฐธรรมนูญ2ฉบับ
ใช่ค่ะ
และกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ
อืม
ลุงตู่ก็เช่นกันลุงตู่ของพี่ดนัยได้รับการสืบเนื่องจากรัฐธรรมนูญปี 60 บอกว่าดำรงตำแหน่งมาเนี่ยเขาถือว่าเป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญนี้
อืม
และที่สำคัญนะครับก็ใช้สิทธิ์ในการที่จะไม่แจ้งบัญชีทรัพย์สินอย่างต่อเนื่องด้วย
ครับ
อืม
ครับ
เขาบอกว่าได้รับการเป็นต่อเนื่องมาไม่เกิน
ครับ
หนึ่งเดือนเนี่ยไม่ต้องแจ้งบัญชีทรัพย์สิน และที่สำคัญบทบัญญัติ บทเฉพาะกาล264เขียนชัดครับ
ครับ
เขียนชัดในการพ้นจากตำแหน่งเนี่ย นำมาเขียนอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้แหละครับพอมติกรรมการสรรหาออกมาชัดเจนในวันที่
ครับ
29 นะครับผมว่า
ครับ
ลุงตู่ของพี่ดนัยหนาวครับ
โอเคเอา
อ่ะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันถึงวันนั้น
ดูกันต่อไป
<laughs> เดี๋ยวดูกันต่อไป
คุณหมอกราบขอบพระคุณ
อืม
ครับ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ค่ะ
กราบขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับยินดีครับพี่ดนัยพี่มารัตครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณหมอชล
ครับสวัสดีครับ
อะไรที่ล่วงเกินก็ขออภัยนะครับ
น่าน ค่ะ เข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะ
ขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับหมอชนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณหมอชลน่าน ศรีแก้วนะคะ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยอ่ะ
โอ
เดี๋ยวต้องรอ้ดูกันต่อ
ยไม่ต้องขออภัยไม่ต้องขออภัยผมต้องเป็นฝ่ายขออภัยท่านผู้นำฝ่ายค้าน
เออ
ท่านผู้นำฝ่ายค้านก็ของกระผมเหมือนกันนะไม่ใช่แค่นายกของกระผมคนเดียวนะ
เออ อ๋อ ยึดครองหมดเลยนะ
ผมเป็นเจ้าของบทนะ
เออ ยึดครองหมด อ่ะ อนุญาตชั่วคราว